สวัสดีค่ะมาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลซ์นะคะ อยู่กันที่เมืองพัทยาเหมือนเดิมค่ะ ต่อด้วยดวงของความรักเลยนะคะ วันนี้ เปลี่ยนนะคะ จากคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นคนคู่คนใช้ชีวิตแต่งงาน มีครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วนะคะอ้าวความรักมาเช็คดูสิคะ energy นี้เป็นของใครของคุณหรือเปล่าคะแต่ร้อยละแปดสิบถึงร้อยละร้อยนะคะ คนที่ถูกดึงดูดเข้ามา และมาฟังคลิปของมาดามแองเจิลนะคะ แม่นทุกรายถูกต้องไหมคะ คอมเมนต์มานะคะ เอาแบบที่สร้างสรรค์นะคะ อย่างที่คุณคอมเมนต์กันเข้ามานั่นขอบคุณมากๆค่ะน่ารักทุกคนเลยนะคะ ลูกดวงของมาดามแองเจิลนะคะ ก็จะออกมาให้ฟรีๆแบบนี้นะคะ อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวมาดามจะเริ่มไลฟ์สดให้ทุกวันเลยนะคะ ฟรีคนละหนึ่งคำถามไม่มีค่าครูนะคะ ตอนนี้ขอเวลาหายใจก่อนกลับมาได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ต้องพักอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนอากาศเราอยู่ที่นู่นนานนะอ่ะโอเคไม่ช้าแล้วนะคะ วันนี้เป็นดวงความรักของคนคู่ คนที่แต่งงานแล้วคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะคะอ้าว energy เป็นของใครเอ่ยนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากว่ามันแม่นจนเกินคำบรรยายนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าเอาไปวิตกจริต อย่าเอาไปทะเลาะกันนะคะ ขอให้เป็นการปรึกษาหารือกันนะคะ แก้ไขปัญหาก็แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ไม่ว่าไพ่จะอ่านออกมาแบบไหนนะคะ ใบที่หนึ่งเจ้าชะตาได้อะไรคะคนคู่ ดุจังแล้วเราเนี่ย สุภาพบุรุษสุภาพสตรีจ๋าดุจังเลยนะนะคุณดุคุณแม่บ้านคุณดุคุณพ่อบ้านเหรอ พลังงานดาบออกมาเต็มขี้โมโหขี้หงุดหงิด เพราะฉะนั้นนะคะ ใครเข้ามาตอนนี้นะคะ พูดไม่ถูกหูฟันดะเลยนะคะเอาเราไปทำอะไรเขาทำอะไรให้เราเอามานะคะ อืมใครมี energy ของอ่าไป มีกิ๊กหรือเปล่า <laughs> สักครู่นะคะ เพราะว่าเป็นเพจถือถ้วยแบบนี้นะคะ คุณกำลังมีความรักที่เริ่มก่อเกิดเออคนคู่คน ความสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันแล้วนะคะระวังให้ดีๆนะคะใบที่สามออก The Death เลยนะคะ เอา คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน มีกิ๊กกันหรือเปล่าคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟันธงนะคะ เพราะมันเป็นเพจถือถ้วยอย่างนี้นะคะ เป็นพลังงาน energy ของเขาเรียกว่าอะไรนะคะ รัก innocent นะคะ รักเด็กหรือเปล่า หรือยังไงนะคะ แต่ว่า The Death ตามออกมานะคะ คุณอยากจะมีกิ๊กหรือว่าคุณอยากจะเปลี่ยนหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรคะ option อืมอ้าวราชินีถือถ้วยก็ออกมานั่นแหละว่าแล้วนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กผู้หญิงถือถ้วยกับราชินีถือถ้วยนะคะ บ้านใหญ่แล้วก็บ้านเล็ก อืมเอาแล้วประเด็นมาแล้วนะคะ อย่าไปทะเลาะนะบอกแล้วนะ เดี๋ยวจะมาโทษหมอดูนะคะ มีบ้านใหญ่กับบ้านเล็กด้วยนะคะ เจ้าชะตาเนี่ย ไม่ยอมรับนะคะ คนที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เป็นเจ้าของ energy นี้นะคะ คุณขา กล้าทำต้องกล้ารับนะคะ มีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ คุณขาคุณมีกิ๊กกันเหรอ คุณแอบไปมีกิ๊กนอกบ้านเหรอ ว้าว อ้าว นั่นไง ปล่อยวางนิดนึงนะคะ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้เพราะมัน The Death มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ คุณดูซิว่าคุณจะเลือกบ้าน บ้านใหญ่หรือบ้านเล็กแต่ energy แบบนี้นะคะ คุณเลือกทั้งบ้านเล็กและบ้านใหญ่นะคะ ไอ้บ้านใหญ่เอาไว้บ้านนั่นตาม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 สูตรเลยนะคะ บ้านเล็กนะหน้าตาจิ้มลิ้มนะคะ เอาใจได้ดีกว่าอะไรแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้นนะคะสิบเหรียญหนักแน่นเข้าไว้นะ คุณหนักแน่นเข้าไว้นะ มีการส่งเสียเลี้ยงดูด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะส่งเสียอะไรนะคะ แต่ว่าบ้านใหญ่ได้กำไรได้เปรียบนะ เพราะว่าเงินนะคนบ้านใหญ่คุมไว้ คนบ้านใหญ่คุมไว้เลยบอกเลย The Magician คุณเนี่ยเสน่ห์แรงจริงๆนะคะ The Magician แบบนี้ค่ะ คุณบริหารเสน่ห์นะคะ มีบ้านใหญ่ก็ จ่ายเต็มที่เลยค่ะ คุณนายจะเอาเท่าไหร่นะคะเถ้าแก่นี้เอาเท่าไหร่ฉันจ่ายนะคะ ขอให้ฉันออกนอกบ้าน กลับการในทางกลับกันคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็เป็นสายเปย์ได้เหมือนกันนะ ตรงที่ว่าเอาแมวไม่อยู่หนูล่าเริงนะคะ สามีอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะเบิกบานตลอดเวลา The Fool ออกแบบนี้นะคะ มันมีการเริ่มต้นกับคนข้างนอกบ้าน เอาสิ อ้าวต่างคนต่างไม่มีใครรู้ด้วยนั่นไงเห็นไหมคะ เป็นพลังงานของกิ๊กจริง ๆ ด้วยเจ็ดดาบออกมาแบบนี้ระวังตัวให้ดีๆนะคะคนที่ใช้พลังงาน สองใจนะคะ มีกิ๊กมีชู้เนี่ยนะคะ ระวังให้ดีๆนะคะ หากใครบ้านใดบ้านหนึ่งจับได้ผู้หญิงทั้งสองคนหรือผู้ชายทั้งสองคนไม่รู้ว่าเจ้าชะตาทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นสับรางให้ดีค่ะ รักที่จะเจ้าชู้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปต่อพรุ่งนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องต่อนะคะ เป็นพลังงานของคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่งงานมีคู่แล้วนะคะ ไปต่อค่ะ อย่าเพิ่งจิตตกพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สับรางดีๆนะอืม